จะเป็นแค่หางพายุนะคะ
ตอนนี้ไกด์กำลังบรรยาย
หางพายุเอ่อที่เขามาเห็นให้อากาศเปลี่ยนฝนตกลิ้นค่อยๆ
ตอนที่ใกล้ ใกล้ชายแดนที่จะเดินทางไปถึง
นะคะมันจะเป็นแค่นั้นคันบ่เฮือนยกใต้สูงที่เห็นน่ะมันจะอยู่บ่ได้
เวียดนาม ห่างประมาณสัก ยี่สิบกิโลน่าจะได้
นะคะ เนี่ยแบบเนี้ยเขาก็อยู่มาได้ตั้งหลายหลายหลายป้าหลายปีนะคะ เขาก็อยู่มาได้ของเขา ถ้าว่าเฮือนเป็นเฮือนไม้เฮือนกระตูบนะแสดงว่าฐานะครอบครัวแม่นยังยากจนอยู่ แต่ถามว่าทานเห็นเฮือนหลังใด ครึ่งหนึ่งเป็นปูนครึ่งหนึ่งเป็นไม้นะคะก็คือฐานะเริ่มดีขึ้นแต่ถามว่าเฮือนที่เป็นปูนน่ะ จะเป็น เฮือนของคนที่อ่าฐานะ อ่าค่อนข้างหังมีหรือว่ามีเงินแล้วนะคะ แม่ละค่ะส่วนข้างนอกข้างนอกนี่อยู่อยู่ลาวจะมีทั้งหมดอยู่สามโซนซาดนะคะ ลาวเทิงลาวสูงลาวลุ่มลาวเทิงอันนี้เป็นเขตลาวเทิงนะคะที่เราไปข้างหน้านี่เขตลาวเทิงอาศัยอยู่ตาม ตีนอ่าตีนภูแบบนี้นะคะ ลาวเทิงที่โตดำๆลาวเทิงนี่ ค่อนข้างจะสกปรกนะคะเรื่องสุขอนามัยมันบ่ค่อยมีบางคนนะคะ เป็นเดือนยังบ่ได้อาบน้ำ
โอ้โห
นะคะ ปีหนึ่งอาบน้ำแต่สองสามเถื่อก็ยังมี
โอ้โห
เขาจะบ่มีเอ่อเรื่องสุขอนามัยเนี่ยเขายัง หน่อยร้ายนะคะและก็มักย้ายถิ่นฐานอยู่ตลอด เชื่อถือเออนับถือศาสนาผีเห็นยังน้อยหนึ่งก็บอกว่าพิบผี
อ่า อ่า
ยังตั้งครรภ์ ใกล้ใกล้ฮอดมือคลอดให้ให้แม่นะ เขาไปอยู่ในป่าให้คลอดลูกในป่าคนเดียว
อ๋อ
นะคะบางคนก็จนตายย้อน ก็มีโครงการของใจกล้านะคะหรือว่าสปอนมิตที่ว่าเขามาพัฒนาชุมชนเขาก็มาซอยซอยบ่อยๆนะคะอันนี้เป็นเรื่องเรื่องจริงเพราะว่าแสงดาวมีญาติที่ว่าเขาเห็นกับโครงการของต่างประเทศที่เขาออกมาพัฒนาชุมชนแถวนี้เขาจะเชื่อถือศาสนาผี นะคะ สามเดือนหกเดือนนี่มิแต่หยัดง่ายนะคะ ที่ดินที่แถวนี้น่ะเพื่อนของเขาอยู่แต่ว่าเขาจะบ่มีโฉนดที่ดินเพราะเนื่องจากว่าทางรัฐบาลน่ะย่านว่าเขาสิขาย มีสิทธิ์อยู่แต่ว่าบ่มีสิทธิ์ขาย
อ๋อ อ๋อ
ดินจะเป็นดินของรัฐ นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ออก นโยบายว่าห้ามบ่ให้ย้ายถิ่นฐานแล้วนะคะเพราะเขามักย้ายตลอด อ่าอันนี้แม่ส้นเผ่าลาวเทิงส่วนลาวสูงนะคะ ลาวสูงนี่ก็เป็นคนเป็นชนกลุ่มน้อยคือกันแต่ว่าจะเป็นพวกอ่าม้งยาวนะคะอยู่ภาคเหนือของลาวอาศัยอาศัยอยู่ตามเขตภูดอย เขาจะต่ำแผ่นต่ำหูกแต่ว่าจะเป็นคนผิวขาวและก็สะอาดนะคะเขาจะบ่คอยย้ายถิ่นฐานอีกนะคะเขาจะอยู่เขาจะ ลงหลักปักฐานบนเดียวแต่ว่าลาวเทิงกับลาวสูงเป็นโซนกลุ่มน้อย ชนกลุ่มใหญ่ที่หลายที่สุดของลาวก็คือชนเผ่าลาวลุ่ม อย่างแสงดาวก็คือลาวลุ่ม
อ๋อ
อาศัยอยู่ตามเขตลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ
อืม
เป็น เอ่อ ชนชาติที่หลายกว่าหมู่ และก็ได้รับโอกาส หรือว่าได้รับการพัฒนาหลายกว่าชนเผ่าอื่นๆนะคะ
ลาวเวียงกับลาวพวนเป็นลาวลุ่มมะ
เวียงจันทน์กับลาวลุ่มค่ะ เพราะว่าลาวลุ่มนี่สิได้รับการพัฒนาหลายกว่านะคะ อ่า คือ สามารถรับรู้ รับรู้ไวกว่าอีกนะคะ เพราะว่า จะอาศัยอยู่ในเขต ในเขตตัวเมืองหลาย แต่คือลาวเทิงจะอาศัยอยู่แต่เขตนอกๆนะคะ
เออภาษาลาวเขาเรียกข้าวโพดว่าข้าวสาลีเหรอ
ข้าวโพดภาษาลาวฮ้องว่าสาลี
เออสาลีเราก็งงสิอ้าวทำไมลาวมีข้าวสาลีปลูกข้าวสาลี
ข้าวโพดเป็นสาลีนะคะ
ตอนเขียนบทความอ่ะ เราก็งงเลยไปถามคนนั้นอะที่เขาไปธรรมศาสตร์ว่า
อ่าตอนนี้เรา เดินทางใกล้มาถึงชายแดน แวะกินข้าว เนี่ยกำลังเดินไป ไหนร้านตรงไหน
ร้านตรงนี้นะคะนี่ค่ะร้านร้าน
อ๋อนี่นะนี่นะนี่นะ อ๋อร้าน ร้านชื่ออะไรน่ะมอ
นางคำ
คำ
นางคำอะไรอ่ะ
คำเฮียเหรอ
คำ
โอ้ชื่อต้องระมัดระวังมาก แล้วจริงๆมันอ่านว่าไง
นางคำ นำ
เพื่อนๆดูนะชื่อร้านชื่ออะไรเนี่ยนะ เห็นไหม ร้านชื่ออะไรเนี่ยอ่านเองแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจอ่า นี่ชื่อร้านอ๋อ นี่มีคนมาขายของ มีคนมาขายของ เขยลาว เขยลาวเบียร์ลาว อืมร้าน ร้านนี้ชื่อร้านยังไงกันแน่น้อง ชื่อร้านอ่านว่าไง
ชื่อร้าน
อ่านว่าไง
หมอ
ฮะ
หมอ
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 เล่นไปเยอะหน่อยๆเอามันมันมาคน
เอาน้ำมัน
เนี่ยร้านเขา ร้านชื่อร้านอ่านว่าไง
ร้านนางคำเหย
อ๋อนางคำเฮยแล้วนางคำเฮยแปลว่าอะไร
จ้ะ ฮะ
มันเป็นยังไงนางคำเฮย
เกิดปีกุลเขาก็ใส่ชื่อนางคำเหย
อ๋อนางคำเฮยแหมที่คนไทยอ่านคำเฮียอะไรเงี้ยเรามันอ่ะ
อ่าคนไทยอ่านจะเป็นคำเฮีย
อ๋อแต่ที่จริงคำเฮย
อ่าจ้ะแต่คนลาวจะเอิ้นเป็นคำเหย
ก็คือกฎคนกดปีกุล คนเกิดปีกุล
เกิดเกิดปีกุล
อ๋อเฉพาะคน
อ่าเวียดนามแหละเหยเป็นกุลปีกุลเป็นตัวกุลแล้วเขาใส่ชื่อเหย
อ๋อ อ๋ออ่านนางคำเฮยนะนี่นี่นี่พวกเราอยู่นี่
จ้ะ
อ่า นางคำเหย นี่อ่า ในห้องพิเศษ นี่เรามาถึงแล้ว ร้านนางคำเหยร้านนางคำเหยเนี่ยบรรยากาศ กินข้าวประเทศที่สอง อ่าในหนึ่งวันประเดี๋ยวกินข้าวอีกอีกทีอีกมื้อหนึ่งก็ สามประเทศ เอาแค่นี้ก่อนนะบรรยากาศในร้าน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อข้าวของกระเป๋า อ๋อก็ไม่มีอะไร ข้าวของเครื่องใช้ไม่มีอะไร เอาบรรยากาศของเมือง ก่อนที่เราจะไปถึงชายแดนนี่ชื่อเมืองเซโปน นะอันนี้เป็นห้าง ห้างตึกแถวร้านค้า Hero Trading Import Export Limited แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศ ร้านค้า ข้างทาง ที่รถทัวร์จอดอยู่ นะบรรยากาศเป็นแบบนี้นะ อ่าก็เป็นเมืองเงียบๆไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็มีชาวบ้านเอาของมาขาย นี่ชาวบ้านเอาของมาขาย นะ แล้วก็เห็นตึก ตึกแถวเตี้ยๆก็มีจานดาวเทียมกัน เหมือนกับทั่วโลกเวลานี้นี่พวกเรา ยืนถ่ายอยู่ข้างทาง นี่เป็น บรรยากาศหน้าร้าน ก็อย่างว่าประเทศลาวก็ยังยากจนอยู่ก็ยังมีคนมาขายของ อันนี้ก็คงจะเป็นขอทาน อ่านี่เป็นร้าน barber ร้าน barber ของที่เมืองเซโปน ร้าน barber อ่าร้าน barber สังเกตดู ป้ายชื่อร้านนี่ สงสัยว่าจะเป็นชื่อภาษาเวียดนามหรือเปล่าเนี่ย นะอาจจะเป็นคนเวียดนามก็ได้นะเนี่ย นี่บรรยากาศในร้าน บรรยากาศในร้าน บรรยากาศในร้าน อืม บรรยากาศในร้านเสริมสวย มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง <laughs> โบกไม้โบกมือ <laughs> ตัดได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยเหรอ นี่ระหว่างรอที่รถ นี่ร้านเสริมสวย ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะร้านเสริมสวยนี่ นี่รถเรา นี่อยู่ข้างร้านอาหาร นี่ ป้ายร้านอาหาร ป้ายร้านอาหาร นี่
ทาน
อ่าตอนนี้
อ๋อคนนี้เอง
เป็นจังไดกินข้าวแซ่บบ่
เป็น ไกด์ที่จะมารับช่วง
คนนี้เองที่โม้อยู่เมื่อกี้
ต่อเข้าไปเวียดนาม
แซ่บบ่ แซ่บกระดักกระดอบ่เลือแซ่บอีหลีเอาเหรอ
อ่ะอันนี้เป็นลาวหรือหรือเป็นเวียดนาม
อ่าแซ่บกระดอกกระเดียก็ได้เนาะอ่า
เป็นเป็นลาวหรือเป็นเวียดนามหรือเป็นไทย
อ่าตีก็เป็น เวียดนามกับลาว
อ๋อเอาเหรอ
ก็คือบรรพบุรุษจะเป็นเวียดนามแต่ว่าไปเกิดอยู่ที่ลาวพ่อแม่ก็เกิดที่ลาว
อ๋อ อ๋อ
อ่า ก็เป็นพี่ของแสงดาวเอง
อ๋อเหรอ
อ้าว โอ
อ้าว พี่แท้ๆหรือเปล่า
้
ไม่
ก็คือเป็น
พี่ร่วมโลกหรือพี่แท้ๆอ่าพี่
เป็นพี่แท้ๆ
แน่ใจนะ
อ่า
ดูหน้าเหมือน
ไม่
ครับ
ไหมคะ
ไม่ใช่ฝาละมีนะ
ไม่ไม่เป็นพี่
อ่า
เหมือนเหมือนไหมคะเหมือนไหมคะ
แท้ๆเลยครับอันนี้
<laughs> อ่าดูจ้าดูจ้าเหมือนไหม
อ่าอันนี้ไม่ได้โกหกอันนี้เป็นพี่แท้ๆจริงๆ
นี่จริงๆค่ะ
อ่า
นะครับ
อันนี้เป็นพี่คนโตเสียงดาวเป็นคนที่สาม
ออกมาท้องเดียวกันแน่นะ
อ่า ท้องเดียวกันแน่นะ
ท้องเดียวค่ะ
อ่า
ครับแม่คนเดียวพ่อคนเดียวครับ
พิสูจน์ ดี เอ็น เอ เรียบร้อยนะ
อ่าเรียบร้อยครับยังมีผลอยู่ครับ
<laughs>
อ่าอันนี้ไม่ได้โกหกนะครับอันนี้
ทัว ทัว ทัวร์นี้ละเอียด
เออ
จริงๆไม่หลอกรับประกันครับผม
นะหลอกไม่ได้นะจะบอกให้
เออ
ก็ไม่กล้าหลอกผู้ใหญ่ขนาดนี้หรอกครับ
เออ
เออ
ถ้า ถ้าไม่จำเป็นนะครับ
อ่า
อ่าถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับทานข้าวเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็จะเดินทางไปด่านลาวก่อนนะครับด่านลาวก็ทางบัสสองคงเอาเอกสารไปปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็คงไปด่านเวียดนามเลยนะครับ
เออ
เดี๋ยวด่านเวียดนามก็ถ้าทุกท่านอยากถ่ายรูปหมู่ก็ถ่ายรูปหมู่กันได้นะครับเพื่อเอาว่าเอาพรมแดนระหว่างเวียดนามนะครับกับลาวกลับไปเป็นที่ระทึกไปดูนะครับ เวลาคิดถึงนะครับ
นะ
ไม่รู้แล้วครับพี่คิดถึงใครแล้วครับ คิดถึงตีนะคิดถึงตีตอนคิดถึงน้องๆหรือเปล่าครับ เวลาบนรถนี่ไม่ค่อยคิดถึงน้องตีนะเวลาคิดถึงน้องสิบหก สิบเจ็ดแล้วคิดถึงน้องตีนะครับ หน้าไม่เหมือนกันเลยครับทำไมบอกว่าไม่ไม่เป็นพี่น้องอันนี้ขาวกว่านี่ดำนะครับ อ่า
เสียงดาวเคยถามแม่นะคะแม่บอกว่าตอนท้องพี่ตีนะแม่ชอบกินโอเลี้ยง
อ๋อ
แต่พอท้องแสงดาวชอบกินเต้าหู้
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เป็นคำพูดของแม่จริงๆ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
นึกว่ากินนมสด
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องให้แสงดาวไปอยู่บัสสอง
อ๋
เดี๋ยวเอ้ย
อ๋อ
อ
บัสหนึ่งเหรออันนี้บัสสองเหรอ
อันที่สอง
อ่าเดี๋ยวให้บัสแสงดาวไปอยู่บัส
ทำไมแล้วทำไมไม่ให้แสงดาวอยู่นี่แล้วยูไปอยู่นู่นล่ะ
อ้าวถึงแล้วเหรอ
เอาแบบนั้นก็ได้ครับโอเคเดี๋ยวถ้านั้นเดี๋ยวตีจะไปบัสนั้นและแสงดาวอยู่นี่แล้วกัน
อ๋อนี่ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเหรอถึงด่านแล้วเหรอ
เออเพราะว่าอยู่กันมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วไงคุณเลย
อ่าโอเคได้ได้ไม่เป็นไรตามตามใจครับว่ายังไง อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ตีท่าทางจะเหลี่ยมเยอะ
อ่าก็ต้องเยอะกว่า
ก็
ร้านอาหารลาว
แสงดาวอยู่แล้วเพราะว่า
เออก็กลัวจะไม่กลมเนี่ย
ก่อนแสงดาวครับ
รีสอร์ทอืม
กลัวจะไม่กลมเลยกลัวกลัวจะมีเหลี่ยม
ก็พอ
ไปน้อยการ อันไหนครับ
อ๋อเขาบอกให้สลับกันก็ได้
อ๋อได้ได้สลับตอนนั้นให้แสงดาวอยู่ตีไปนั่นก็ได้ไม่เป็นไร
ให้ตีอยู่นี่ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนมั่ง
นะ
เปลี่ยนมั่ง
ตีตียังงงอยู่เมื่อกี้บอกว่าให้ตีไปนั่นหรือให้ตีมานี่กันแน่
<laughs>
อ่ะมันแล้วแต่พี่ๆเขา
อ่าได้สิ
อ๋อ โอเคแล้วแต่สรุปแล้วจะอยากให้ตีหรือว่าอยากให้แสงดาวครับ
อ่ะยกมือ
เอาหมดเลย
เอออยู่นี่ทั้งคู่เลยได้ป่ะ <laughs>
ไม่ได้ครับถ้าอยู่สองคนไม่ได้ครับ
เพราะเขาจ้างมาคันละคน
ครับ
คนละคัน
ครับ ไม่เป็นไรครับก็แต่ว่าเราก็เดินทางไปด้วยกันตลอดครับเดี๋ยวก็เจอได้แสงดาวอยู่ครับแสงดาว
นี่บริเวณรถบัส ที่มาจอดรอ
นี่เกาหลีอะ
ไม่หายแล้วครับ
นี่ทัวร์อะไรทัวร์เกาหลีเหรอ
ไม่รู้เห็นตัวข้างหลังมันเป็นตัวเกาหลีอะ
อ๋อ
นี่นี่นี่เราสวนมาสาม
โซเยโอโซเย
เดี๋ยววันกลับแสงดาวค่อยกลับมานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อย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 ใหม่
ค่ะจังใด แสงดาวก็ยังคอยให้บริการทุกท่านได้นะคะเพราะว่าสองบัสนี่จะไปเคียงคู่กันเวลาเขาหาอาหารหรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะอยากให้แสงดาวช่วยหยังก็บอกแสงดาวได้นะคะแสงดาวยินดีหับใจนะคะแสงดาวก็ไปกับบัสหนึ่งเองนะคะบริไปใส่ยังสิเห็นหน้ากันทุกเช้าทุกเย็นนะคะ
แสงดาวที่เวจะพาไปซื้ออยากให้ช่วยพาไปซื้อไอ้กระจกสองหน้าที่มันหัน
โอ้กระจกที่ว่าอ่าเจ็ดเจ็ดอันแปดอันร้อยนะแม่นบอ
เออเออเออ เออเห็นเขาบอกซื้อใจ
ที่เป็นลูก
โชคดีบอกซื้อสิบสองอันร้อยอะก็เลย
โอ้ อันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถในการต่อ
เหรอไม่จะฝากแสงดาวซื้อเป็นไม้ร้อยหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นคล้ายๆกับหอยร้อยหนึ่งอะ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวอยู่ในตลาดดงมาจะมีเยอะนะคะเดี๋ยวเสียงดาวได้ค่ะได้ค่ะ
เออเดี๋ยวพี่ไปเรียกหนู พูดไว้ก่อน
ค่ะวันที่สามนะคะวันที่สามจะได้ไปอยู่ที่ตลาดดงมาตอนนี้เสียงดาวขออนุญาตขึ้นบัสหนึ่งก่อนนะคะขอให้ทุกท่านเดินทาง สนุกสนานนะคะ
บาย
บายบาย
ตีน้อยใจไปละ